สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับผมวันนี้ฮะเรามาถ่ายทำนอกสถานที่ครับโดยเบื้องหลังที่เราเห็นอยู่นี้ก็คืออนุสาวรีย์จ่าแซมนะฮะหรือนาวาตรีสมานกุนันครับผมวีรบุรุษถ้ำหลวงครับแน่นอนฮะนั่นหมายความว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ถ้ำหลวงครับคุณผู้ชมครับเพื่อที่กำลังเตรียมการจะเข้าไปถ่ายรูปภายในถ้ำหลวงครับที่ทางอุทยานแห่งชาติฮะเตรียมการ ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้ให้เราเข้าไปถ่ายรูปสวยๆออกมาปรากฏแก่สายตาชาวโลกครับและแน่นอนฮะการที่เราจะเข้าไปที่นั่นครับเราจำเป็นต้องมีสัมภาระต่างๆเข้าไปและกระเป๋าตัวนี้ฮะที่ผมกำลังใช้อยู่โฆษณากระเป๋าใช่ไหมใช่แล้วครับคุณผู้ชมฮะนี่คือกระเป๋ายี่ห้อ Airport ครับจัดจำหน่ายโดยวาตาชิฮะเป็นกระเป๋าขนาดเล็กครับผมจริงๆแล้วเจ้ากระเป๋าหรือเป้ใบนี้ครับเขาเป็นกระเป๋าสำหรับใส่โน้ตบุ๊กครับซึ่งมันเหมาะมากกับการทำงานนอกสถานที่หรือการเดินทางที่จำเป็นจะต้องมีแท็บเล็ตและใส่อุปกรณ์ต่างๆเข้าไปด้วยครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้คุณผู้ชมดูนะว่ามันเป็นยังไงบ้างครับด้วยราคาเพียงแค่299 บาทและมีขนาดที่เล็กครับพร้อมกับดีไซน์สวยๆรวมทั้งการตัดเย็บที่ดีมากๆฮะยี่ห้อ Airport ตรงนี้นะครับเป็นยี่ห้อที่โด่งดังในประเทศฝรั่งเศสกันทีเดียวครับด้านล่างนี่บุในส่วนของการซับต่างๆไว้ครับเวลาที่เราไปวางในพื้นที่เปื้อนต่างๆก็ไม่ต้องกังวลครับกระเป๋าช่องที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยใส่อะไรได้เยอะแยะเลยเท็ดดี้ใส่อะไรสายชาร์จใส่ power bank ใส่ไมโครโฟนนะฮะเป็นอีกปุ๊กลุกเลยครับผมอยู่เต็มนี่นะฮะใส่ในส่วนของช่องด้านหน้าที่เราจำเป็นจะต้องใช้ครับผมในส่วนด้านในฮะเมื่อเราเข้ามาเปิดดูด้านในเราพบว่าเขาเป็นกระเป๋าแท็บเล็ตที่ดีมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับผมนี่ฮะผมนะใส่ไม้กันสั่นด้วยนี่ DJI Osmo Mobile 4 ครับใส่นี่นะใส่โทรศัพท์มือถือครับผมใส่แบตเตอรี่สำรองฮะใส่แท็บเล็ตอีกเครื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะนี่ฮะแท็บเล็ตจริงๆเจ้าตัวนี้มันออกแบบมาสำหรับการใส่กับ ipad นะครับแต่ว่า ipad ไม่อยู่ฮะอยู่แต่ Samsung Tab S7 ครับ Tab S7 ฮะอยู่ตรงนี้ซึ่งก็มีขนาดพอๆกันจะบอกว่าจริงๆแล้วเจ้าตัวนี้หนากว่าด้วยซ้ำครับผมเนี่ยฮะเราก็ใส่ลงไปในช่องนี้เลยครับผมจากนั้นก็อุปกรณ์ทุกอย่างบรรดามีของเราใส่เข้าไปได้ครับด้วยราคา299 บาทแถมบุเรียบร้อยด้วยครับด้านหลังนี่นะเดี๋ยวจะให้ดูครับคุณผู้ชมครับผม บุด้านหลังมาตรงนี้ฮะอย่างหนาครับคุณผู้ชมฮะด้านหลังอย่างหนาครับเดี๋ยวปิดรูดซิปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะตกนี่บุด้านหลังอย่างหนาครับพร้อมกับนี่ฮะสายสะพายที่ปรับยืดได้หดได้ครับเพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้จะสะพายด้านหลังแบบนี้เท่ๆอย่างนี้ก็ได้ฮะเล็กๆครับผมเหมาะกับชายร่างหมีอย่างเราครับหรือจะสะพายด้านหน้าอย่างที่เห็นแบบนี้สำหรับคุณผู้ชมที่ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆและก็กังวลในเรื่องของขโมยขโจรต่างๆแบบนี้ฮะไปไหนกอดไว้แน่ๆรับรองแท็บเล็ตไม่หายของไม่ตกหายครับ299 บาทลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คำบรรยายนี้แล้วครับคุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe ติดตาม Zad Channel ครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับครับสวัสดี นาวาตรีสมานกุนันด้วยกันครับ อย่าลืมขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากถ้ำหลวงและอย่าลืมกด Subscribe ในช่อง Teddy on Tour เพื่อจะรับชมรูปสวยๆภายในถ้ำหลวงครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ